สวัสดีค่ะทุกคน กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้ยำมาม่าจ้ะ คิดอยากกินยำจ้ะมื้อนี้ ยำมาม่าใส่หนวดหมึกทาโกะเนาะค่ะ นี่ สองหนวดนี่ก็อิ่มพี่น้อง เขาต้มเปื่อยมาแล้วเนาะค่ะ เขาต้มเปื่อยแล้วก็แพ็คใส่ เฮ็ดเป็นแพ็คมาขายในห้างแล้ว ต้มเปื่อยมาแล้ว เฮาบ่ต้องมาต้มเอง บ่ต้องซื้อมา เฮาก็มาหั่นใส่ ตำใส่ยำได้เลยจ้ะ มื้อนี้ก็จะกินยำมาม่าจ้ะ ยำมาม่าใส่หนวดหมึกทาโกะ มาลุยกันเลยจ้ะ ถ้าต้มบ่ถึงก็เหนียวคือกันเด้อจ้ะน่ะ ผักแกล้มก็บ่มีหยังหลาย มีแต่กวางตุ้ง หนวดหมึกทาโกะ ใส่ทั้งมือทั้งตะเกียบ ใส่ทั้งมือทั้งตะเกียบไป ยำพอดีแซ่บพอดีเบิดคือเก่าจ้ะ ยำหลายบ่แซ่บ แซ่บจ้ะทุกคน ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮานำเด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปใดเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ